Diana and Roma. Family.
หวัดดี ทุกคนอยากเรียนกันไหม ไม่อะ
ไม่อะ
งั้นพวกเราไปหาอาชีพในฝันกันหน่อยดีไหมเอาสิงั้นพวกเราไปเลือกอาชีพกันเลยนะ
เอาสิ
นี่แหละเครื่องเลือกอาชีพของพวกเรา ใครก่อนดีล่ะ ฉันจะได้อาชีพอะไรกันนะ
ว้าว
พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมแล้ว
เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ
ช่าง
น่าสนใจมากเลยล่ะ ฮะ เอ้ยหวัดดี นายช่วยซ่อมรถให้ฉันหน่อยดิ ได้สิ ไปนั่งรอตรงนั้นก่อนนะ โอเค ฮะ ง่ายจะตายนะ รอแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฮะ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ
เย้
นี่นายทำอะไรกับรถของฉันเนี่ย อุ๊ปส์ อะไรกันเนี่ย เฮ้ย งานนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ แย่มากเลยล่ะ
ฉันก็อยากจะลองเหมือนกันนะ
โอเค ขอให้สนุกนะ เจ๋งไปเลยล่ะ
เจ๋งไปเลยล่ะ ว้าว ฉันเป็นช่างทำผมแล้วเนี่ย
<laughs> หวัดดี ช่วยทำให้ฉันเด็กลงหน่อยได้ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ ได้สิคะ
ว้าว
เชิญนั่งก่อนค่ะ ลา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 ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความสวยงามนะ
เริ่มได้เลยนะ ฮะ นี่เธอทำอะไรกับผมเนี่ย
ยังไม่เสร็จหรอกค่ะ
<laughs>
เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่งเนี้ยกำลังมาเลยนะทาดา
โอ้ไม่นะ
นี่มันสวยจะตายนะ
เฮ้ย ไปไหนแล้ว
โอ้
<laughs> เฮ้ย ชอบอาชีพนี้ไหมล่ะ
ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยล่ะโอ้
โอ ฉันอยากลอง teleport มากเลยล่ะ ได้เลยล่ะ 3 2 1 ไปเลยนะ
ว้าว
ฉันได้เป็นศิลปินแล้วล่ะ ไประบายสีกัน โอ้ว่าไงครับ
คุณช่วยวาดรูป portrait ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
นั่งก่อนได้เลยนะ
โอเคค่ะ
ไหนลองถือแอปเปิลหน่อยสิ แล้วก็อยู่นิ่งๆนะ
แบบนี้เหรอคะ
ใช่ๆแบบนั้นแหละ
โอเค ยำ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 
เฮ้ย นี่อย่าเพิ่งขยับสิ
โอเคค่ะ คุณคะ
นี่นั่งนิ่งๆหน่อยได้ไหมล่ะ โอเค โอ้รูปเสร็จแล้วเหรอครับ
ขอดูหน่อยสิคะ
เป็นไงบ้างล่ะ
โอ้ไม่นะ ไม่เห็นจะเหมือนฉันตรงไหนเลยล่ะ
ผมรู้อยู่แล้วล่ะ มันดูดีกว่าคุณเยอะเลยล่ะ
โอ้โห
ฮะ
อ่า
เป็นไงบ้างล่ะ แย่มากเลยล่ะ
ตอนนี้ตาฉันแล้วล่ะ โอเค
โชคดีนะ เร็วเข้าไปเอาส่วนผสมมาเลยนะ
นักวิทยาศาสตร์ แหวะ
เร็วเข้าส่งมาเลยนะ เจ๋งไปเลยล่ะ
สีชมพู
เอาเลยมาต่อเลยนะ
โอเค
อีกข้างหนึ่งก็แล้วกันนะ
สีเหลือง โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ ฮะ
ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างล่ะ
อิ๋ว แล้วฉันจะต้องทำอะไรอะ
ไหนไปดูหน่อยสิ หวังว่ามันจะสำเร็จนะ
ว้าว ฉันได้เป็นพนักงานเสิร์ฟด้วยอะ
พนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟครับ คุณพนักงาน พนักงาน
คะยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่สำหรับเด็กๆนะคะ
ฉันอยากได้เบอร์เกอร์2 อันแล้วก็เครื่องดื่มหน่อยนะ
โทษทีค่ะ ฉันอยากได้ไอศครีมขนมแล้วก็คัพเค้กหน่อยค่ะ
คุณพนักงานเสิร์ฟ ผมขอเป็นองุ่นส้มแล้วก็แอปเปิลกับขนมปังบาเก็ตด้วยล่ะ คุณพนักงานเสิร์ฟ พนักงานเสิร์ฟครับ โทษทีนะ แล้วอาหารของผมอยู่ไหนล่ะ พนักงานเสิร์ฟ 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 ผมหิวแล้วนะ อาหารของผมอยู่ไหนล่ะ
นี่ส้มของคุณนะคะ ส่วนนี่แอปเปิ้ลนี่ของคุณค่ะ แล้วก็เบอร์เกอร์2 อัน นี่เครื่องดื่มของคุณนะคะ ส่วนนี้องุ่นแล้วก็ไอศครีมค่ะ นี่ขนมแล้วก็ขนมปังของคุณนะคะ นี่คัพเค้กค่ะ
ฮะ อะไรเนี่ย
โอ้ แต่ฉันไม่ได้สั่งอันนี้นะ
โอ้ไม่นะ ฉันกินมังสวิรัติน่ะ ฉันไม่ได้สั่งของพวกนี้หรอกนะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้นะคะ
โอ้ไม่นะ โอ้ ทำงานเป็นยังไงบ้างล่ะ
แย่มากเลยอ่ะ เฮ้ย
รู้ไหมถ้าพวกเธอไม่ตั้งใจเรียนเนี่ยพวกเธอก็จะหางานทำไม่ได้หรอกนะ
จริงด้วยอ่ะ
ว้าว ว้าว
โอลิเวอร์เป็นชาวไร่ เราต้องเก็บไข่พวกนี้
โอ้โอ เริ่มกันเลย
ลุยเลยลุยเลยโอลิเวอร์
Yes. โอ้โอ
คนเลี้ยงผึ้ง
สวัสดี
เธอช่วยฉันเก็บเกสรได้ไหม
นึกออกแล้ว ดูสิ
ขอบคุณนะนี่น้ำผึ้งของเธอ
กินน้ำผึ้ง
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ช่องประปา
เราต้องหยุดน้ำรั่ว โอ้โอ ค้อน อ่าฮะ สุดยอด Yes เย้ เก่งมากโอลิเวอร์
ขั้นต่อไป นักโบราณคดี
ว้าว สวัสดี
ลองมาหาไดโนเสาร์ในนี้กัน
โอเค ว้าว Yes ง่ายมาก ว้ ว โอ้
ว่าไง
ว้าว
โอ้กลัวแล้ว
บายบาย
ครูอนุบาล
<laughs>
จับคู่ขวดนมตามสี
อ้อ
เริ่มได้
อืม
โอลิเวอร์ถูกต้อง
เย้
อุ๊ปส์เหมือนน้องจะปวดชิงช่องนะ
อือ yes
เยี่ยม ได้เวลานอนแล้ว
อาฮะ สุดท้าย นี่เยี่ยมเลย ฮู้
หัวหน้าเชฟ
ว้า
ว้า
ว
ว
สวัสดี
แจ่มเลยโอลิเวอร์
<laughs>
พิซซ่าหนึ่งถาดครับ
ชามุก2แก้ว
โอเค
<gasps> พิซซ่า
เย้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ นี่ของเธอนะ
งาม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 
อร่อยมาก
อาฮะ
เย้
<laughs> บายบาย